ต้นไม้ที่เราเคยปลูกที่เราชอบปลูกอะ
ค่ะ อ่า
ทำกิจกรรมไม่ได้คุณหมอ
อ๋อทำไม่ได้เล
ไม่ได้เลย
ยอืม
เพราะว่า มันตามันมัว
ตามันมัวมันแสบด้วยใช่ไหมคะ
มันแสบด้วยทำไม่ได้กิจกรรมที่เราเคยชอบปลูกต้นไม้เยอะๆเนี่ยเราทำเราทำไม่ได้
อืม อืม
คือทำให้เราเบื่อเบื่อหน่าย
เบื่อหน่ายอืม
อ่าเบื่อหน่ายในกิจกรรมต่างๆ
ค่ะ
ที่ที่เราเคยทำเราก็ลดลงไปเยอะ
อืม
ดูทีวีเราก็ไม่ค่อยอยากจะดู
อืม
เพราะว่า ตามัน มันเครียดเรื่องตานะไปทำอะไรมันก็ไม่มีความสุข
อืม ค่ะ ค่ะก็คืออันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอันนี้อยู่ที่บ้านสวนของอาจารย์อาจารย์ชวนมานะคะเพราะว่าหลังจากรักษาแล้วรู้สึกว่าจากที่เราเป็นมากทรมานมากรักษาเปลี่ยนหมอเปลี่ยนโรงพยาบาลมาเยอะมากไม่หายสักทีตอนนี้เริ่มดีขึ้นเริ่มลืมตาได้เริ่มใช้ชีวิตได้มากขึ้นอาจารย์เลยชวนมาบ้านสวน
ค่ะ
อันเนี้ยก็มาบ้านสวนของอาจารย์ธรรมชาติสดชื่นสดใสมาก
ค่ะ
ดอกไม้ต้นไม้เยอะมาก
เยอะ
ก็คืออาจารย์ปลูกเองทั้งหมดเลย
ค่ะอ่ายินดีมากเลยคุณหมอเพราะว่า
ค่ะ
ไปมาหลายหมอละ นะก็ ไม่ไม่ไม่ดีขึ้นก็รู้สึกแสบตาตอนกลางคืน แสบตามากก็ไป ก็ให้ น้ำตาน้ำตาเทียมมา แล้วก็ไป รักษามาก็ประมาณว่าสัก สามสี่เดือนก็ไม่ดีไม่ดีขึ้น
อืม
ก็ไปทีไรก็ได้แต่ น้ำตาเทียมมา
ก็เครียดแล้วก็ไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ไม่ด
ทุกอาทิตย์
ี
ไม่ดีก็ได้แต่น้ำตาเทียมมา
อืม อืม
เราก็เห็นน่าจะมีวิธีที่รักษาดี
ค่ะ
ดีกว่านี้นะไม่ใช่จะหยอดแต่น้ำตาเทียม
อืม ค่ะอืม
เขาก็บอกอ่ะหยอดไปก็ถามบอกว่าไม่มีวิธีที่จะ รักษา วิธีอื่นหรอ
ค่ะ
บอกไม่มีอายุมาก
อืมอ๋
<laughs> อายุมาก
อ
แห้งไปหมดแหละเพราะอายุมาก
อ๋อ พออายุเยอะแล้วเราก็ยิ่งเครียดเลยอันนี้เพราะว่าแก้ไม่ได้เลยถ้าบอกว่าเพราะอายุเยอะ
อ่า เครียดสิ อ่าเพราะเพราะ เพราะเราเห็นอ้าวคนแก่กว่าเราเนี่ย
อ๋อ อืม อืม
เขาอายุตั้งเจ็ดแปดสิบเนี่ยทำไมเขาไม่เป็นล่ะ
อืม อ๋อค่ะ
เออแล้วว่าอายุมากมัน
อืม
มันจะเกี่ยวเหรอกับอายุมาก
อืมอืม
เออเพราะว่าแถวบ้านเราเขาก็มีอายุมากมากกว่าเราอีกเจ็ดเจ็ดสิบกว่า
ค่ะ อืม
อ้าวทำไมเขาไม่เห็นจะต้องใช้น้ำตาเทียมหยอดอย่างเราเลย
อ๋อ <chuckles> ใช่อยู่ดี
มันน่าจะมีวิธีที่รักษาได้นะ
อืม ค่ะ อืม
น่าจะดีกว่านี้
ค่ะไม่อยากหยอดน้ำตาเทียมทุกชั่วโม
ไม่ อ่ามันมัน
ง มันเครียด
เครียดคุณหมอ
อืมการที่เราต้องเหมือนมาทำอะไรแบบจดจ่อว่าต้องทุกชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยเราน่าจะเครียดอยู่
อ่าจดจ่อ อ่าคือไม่เป็นอันทำอะไรเลยนะวันๆเอ่อ
อืม อืมค่ะ